เรียนท่านประธานสภาที่ครพนะครับผมมีเรื่องที่จะต้องแจ้งให้ท่านประธานทราบนะครับก่อนที่เราจะพิจารณาร่างกฎหมายต่อไปนะครับก็คือว่าสืบเนื่องจากว่าเมื่อสักครูน่นี้สารรัฐมนูลได้มีคำวินิจฉยัยยุบพักเก้าวไกลและตัดสิทธิ์ทางการเมืองของคณะกรรมการบริหารพักเก้าวไกลนะครับดังนั้นผมก็อยากจะขออนุญาตแจ้งกับท่านประธานว่า พวกผมนะครับชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับแล้วก็กรรมการกรรมการบร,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 ริหารพรรคคุณอภิชาติสรีสุนทรคุณเบญจาแสงจันทร์นะครับคุณสุเทพอู่อ้นรวมถึงอดีตหัวหน้าพรรคของผมคือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตก็คงไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้แทนราษฎรได้อีกต่อไปหลังจากนี้นะครับ สุดท้ายนะครับก็ต้องขอบคุณท่านประธานแล้วก็เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรทุกท่านนะครับที่ได้ทำงานร่วมกันมานะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่พวกผมได้ใช้ช่วงระยะเวลาในฐานะผู้แทนรัษฎรในการทำงานอย่างเต็มที่เพื่อผลักดันสิ่งที่ เราคิดว่าเป็นอนาคตของประเทศนะครับสุดท้ายนะครับพวกผมก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้ร่วมทำง,งานกับทุกท่านอีกต่อไปนะครับอย่างน้อยก็5ปี10ปีญญตแต่ก็หวังว่าหลังจากนี้เพื่อนผู้แทนรัษดรน,นะครับจะสามารถที่จะใช้อำนาจ หน้าที่ในฝ่ายนิติบ,บัญญัติในฐานะที่พี่น้องประชาชนเลือกเข้ามาเป็นสถาบันทางการเมืองเดียวในประเทศที่ถูกแต่งตั้งโดยประชาชนอย่างคุ้มค่าและทําให้ประชาธิปไตยอันมีพระหมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของพวกเรานั้นเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงที่อํานาจสูงสุดเป็นของประชาชนครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ ในส่วนตัวของผมเองนะครับก็มีชื่ออยู่ในกรรมการบริหารพรรคในพรรคก้าวไก่ในปี62ด้วยนะครับหกหกด้วยนะครับเพราะนั้นสภาพการเป็นสสของผมก็จะเส้นสุดเช่นเดียวกันครับผมแค่อยากจะบอกสุดท้ายนะครับว่าผมขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ทําการร่วมกับทุกท่านนะครับและอยากจะบอกข้าราชการที่สภาอย่างนี้ทุกคนนะครับว่าผมเคารพแลวก็ขอบคุณท่านจริงๆนะครับสุดท้ายครับ อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนครับขอปิดประชุมครับ